กลับมาสู่ตอนที่ 22 นะครับ ในตอนที่ 22 เนี่ย ผมบอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วว่าจะมาทำพวกนะครับ ข้อรถหรือ 3 ทางนะ แต่คิดไปคิดมาแล้ว โอเค เพราะว่ากลัวว่าหลายคนไม่รู้วิธีการด้วย เวลาเราจะถอดอย่างเงี้ยครับ แล้วปรากฏว่าตัวชื่อของมันเนี่ยครับ เนี่ย ตรงนี้ชื่อมันตรงนี้ครับ อยากจะให้มันเป็นชื่อที่มันเปลี่ยนตามจริงนะครับ อย่างเช่นกรณีเนี้ย ตรงเนี้ยมันเป็น ถ้าดูตรงนี้ครับ ชิ้นงานตรงนี้มันจะเป็น R 400 ใช่ไหม แต่ตรงนี้ R มันจะกลายเป็น 300 หรือ 270 ซึ่งมันตรงนี้ครับจะเป็น R 270 ซึ่งมันไม่ใช่ หรือ R 300 นะ ก็คือมันไม่ใช่อ่ะ ซึ่งอย่างเงี้ย เวลาทำงานจริงแล้วมันก็จะผิดพลาดได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณ 300 นะทำยังไงล่ะครับ ที่เราจะมาทำของจริงอ่ะ ลองมาดูกันเลยครับ ก็ถ้าจำเป็นนะ ที่จะต้องทำแบบนั้นนะครับ มารู้วิธีการทำเลยดีกว่าทำยังไง เพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวสอนไปแล้วเดี๋ยวคนงงนะครับ ว่าเฮ้ยทำยังไงอ่ะก็ถือโอกาสเลยครับ ก็วิธีการคือเริ่มแรกเลยนะ เราจะต้องนะครับอ่ะปิดตรงนี้ BOQ ก่อนนะ กดไปตรงนี้ครับ Collection Editor จากนั้นนะครับ เราต้องมาปรับจริงๆนะครับ มาที่ Collection Information นะ แล้วกดตรงนี้ครับ Direction Distinction นะครับ แล้วก็กด Save โอเคครับ เมื่อเซฟแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเซฟแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเซฟแล้วนะครับ ผมก็จะ Copy ตัวนี้มานะ และผมจะระเบิดตัวนี้ออก Explode นะครับ เอาละ ผมจะคลิกขวานะ Make Unique ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยผมคลิกขวา Make Unique ตัวนี้นะครับ แล้วผมก็คลิกขวาครับ Make Unique ตัวนี้ คือตัวที่ผมต้องใช้ในแนวดิ่งนะครับ เอาละนะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ เวลาผมกดอัปเดตใช่ไหม Play นะครับ แล้วผมเลือกตัว 400 นะครับ 600 คูณ 400 นะครับ สังเกตนะครับว่าจุดนี้มันจะหายไป ผมต้องเพิ่มเองครับ และตอนนี้ผมจะเพิ่มจากตัวนี้ครับ ผมจะกดนะครับเนี่ย Scale Definition แล้วคลิกขวาตรงนี้ครับ Scale Definition เพื่อให้มันเป็นตัวใหม่ครับ แล้วตอนนี้ผมจะแก้ชื่อมันครับ ให้กลายเป็นตัว 300สมมติ 270 ปัดไป 300 นะ ใกล้เคียงกันครับ มันมีตัวนั้นอยู่แล้วในโมเดลนะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ย ชื่อตัวเนี้ยมันมีอยู่แล้วในโมเดลอ่ะ เดี๋ยวผมขอเลี่ยงนิดนึงครับ ให้มันเป็นนะอันนี้ไม่อยู่นี่อยู่แล้วเนาะ ตัวนี้ ผมจะ เอาเป็น เคาะนิดนึง300นะครับเลี่ยงนิดนึงไม่ให้มันเหมือนครับ นะครับ โอเค และตัวนี้ครับผมก็จะเป็นตัว R นะครับ300ผมก็ขอเคาะนิดนึงนะเพื่อเลี่ยงนิดนึงนะไม่ให้มันเหมือนกันนะครับเร็วๆนะ เพราะผมอยากไปลบชื่อตรงโน้นนะครับและตอนนี้ครับเราก็จะมีตัวเนี้ย นะครับเป็น300อันนี้ก็เป็นตัว นี่ครับ300เหมือนกัน นะครับ เอาละ เข้าใจไหมครับ เอาละเมื่อได้แล้วครับเราก็มานะครับ แล้วก็มาที่ตัว นะครับ นี่เลย direction distinction เอาตัว up ก่อน ตัว up ก่อนนะครับ ไอตัว up นะกดบวกครับ แล้วก็กดดูดครับเอาตัว up มาแทนครับนี่ตัว up นะครับ C length เท่าไหร่ C length เท่าไหร่วะ จำไม่ได้ใส่ไปก่อนหนึ่ง ไซส์เท่าไหร่ครับ600คูณ400 base size เท่าไหร่ เราจะเอาตัวจริงเลย นะครับตัวจริงเลยคือ0ครับไม่ต้องขยับครับตัวจริงเลย ถูกไหม add save โอเค และตอนนี้ครับผมจะอัปเดตตัวนี้นะ1 2 3 play ปั๊บนะครับ เอาละเห็นไหมครับว่าตอนนี้ ปรากฏว่ามันใหญ่ขึ้น นะครับมันใหญ่ขึ้นมา เพราะอะไร เอ้าลืม scale definition แม่ พระเจ้าช่วย ลืม scale definition ครับ เรียบร้อยครับเมื่อกี้ผมลืม scale definition นะครับมันเลยกลายเป็นขนาดใหญ่ไป นะครับเอ๊ะตัวนี้ทำไมเกิดอะไรขึ้น600 400หรือ600 400ยังไม่มี ผมขอตรงนี้นะ ทำไมหรือ600 400ยังไม่มี E 90โอเคไม่เป็นไรผมลบใหม่ก่อน ตัวนี้มันไม่ใช่ ผมก็จะมาบวกครับเอาของจริงนะก็จะมาดูดตัวนี้ครับ นะหนึ่งก่อน ไซส์ก็คือ600 400ครับ base size คือ0ครับ นี่คือการทำจริงนะ save ครับ แล้วก็ดูครับอัปเดตครับ play เรียบร้อยครับ และตอนนี้ครับ fitting ของเราครับมันก็จะกลายเป็นชื่อ เห็นไหมครับ R 400และเนี่ยครับก็คือ R 300นี่คือทริคนะครับเราจะได้ตัวที่มัน นับจำนวนที่จริงครับนะเข้าใจไหมครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับตัว top ด้านบนเนี่ยครับ มันไม่มีใช่ไหมเราก็มาปรับครับ ก็จะเป็นตัว down นะตัวด้านบนคือตัว down นะครับตัวลงนะครับนี่ E 90 down เราก็ดูดครับนี่แล้วก็ดูด แล้วก็ ดูตัวนี้ครับ นะแล้วก็ C length คือ1ก่อนแล้วกัน ไซส์ก็คือ600คูณ400ขอเป็น0ครับแล้วก็ add จากนั้น save ครับ แล้วเราก็กด play เห็นไหมครับและตอนนี้ครับ เวลาทำงานครับเราก็จะได้ตัวไซส์จริงครับและเวลาถอด BOM เนี่ย มันก็จะออกมาจริงๆ เห็นไหมครับตัวขนาดจริงๆซึ่งเราก็จะนับได้จริงครับและเนี่ยคือเทคนิคที่ผมคิดว่าทำ step นี้จะง่ายกว่าก็คือใช้การสเกลหลอกมาก่อนให้ครบทุกอัน จากนั้น ค่อยมาแก้ขนาด แล้วก็ใส่ชื่อมันมี trick อยู่มากมายจริงมีอีกวิธีหนึ่งก็คือไม่ต้องใส่ชื่อก่อนแล้วค่อยมาใส่ชื่อหลังก็ได้เข้าใจไหมครับถ้าใครดูอยู่ตรงนี้ก็จะเห็น trick นั้นการทำงานครับถ้าเราทำแบบทื่อๆเลยเนี่ยมันก็จะเหนื่อยถูกไหมต้องทำเยอะแต่ถ้าเราใช้หลักการแบบนี้ครับเราก็สามารถที่จะทำให้มันได้ง่ายขึ้นเข้าใจไหมครับที่เหลือครับเราก็มาปรับระยะล่นตรงนี้ถูกไหม ซึ่งมันก็ง่ายแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เข้าใจไหมครับ เคลียร์เนาะ เคลียร์นะครับ เอาละและนี่แหละครับคือ trick ที่ผมอยากให้ทุกคนลองนำไปดูนะเราสามารถที่จะปรับนี้ได้ครับเนาะก็ทุกคนลองไปฝึกทำเองกับตัว350กับ0.3นะครับ350 110 300นะซึ่งก็ใช้หลักการเดียวกันนี่แหละครับถ้าใครเข้าใจหลักการ definition นะแล้วก็หลักการ scale definition นะผมบอกเลยว่าทำได้ครับ